ครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่สี่เข้าครัวอีกคือเก่าพี่น้อง <laughs> ไปไสบ่ได้ มื้อนี้ฝนตก มื้อนี้พ่อใหญ่สี่มีเมนูปลาหมึกยัดไส้ครับ ปลาหมึกยัดไส้เด้อพี่น้องเด้อ ไปครับ ไปเบิ่งนำกัน ครับผม นี่ครับ วัตถุดิบของปลาหมึก นี่เครื่องผสมของเราพี่น้องเนาะ แครอท พริกเขียว หอมแดง หอมขาวเขาเลยครับเนาะ นี่ ใบบักชี นี่ครับ ปลาหมึกที่เขาที่เป็นตัวยัดไส้เขาเนาะพี่น้องเนาะ หั่นเอาครับ เอาปรุงกันพี่น้อง ใส่ปลาหมึกเข้าไปเลย ปรุงรสหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันมีรสชาติ แป้งไว้อีกหน่อย ปรุงไก่ครับ มีรสชาติเนาะพี่น้องเนาะ รสชาติหอมกรอบ ปรุงไปนำกันนะพี่น้องเด้อ ใส่พริกไทยเข้าไป น้ำตาลตัดหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ดี แต่ว่ารสหวานๆ แซ่บๆ จังหน่อยนะครับ ปรุงไปด้วยกันเลยครับ ใส่ไปเลยนะพี่น้องเด้อ รวมกันไปโลด โอ้ย โทษเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีนะครับเนาะ พี่น้องทั่วโลกนะครับเด้อ มีสีมาอีกแล้ว นี่ครับ ปลาหมึกยัดไส้ นี่ครับ นะครับ มาเลย เรามาลองยัดไส้กันดูสิ ตอนนี้คุณพี่น้อง เห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่อย่าง หมึกยัดไส้เข้าไป ไปเลยพี่น้องเด้อ มันละมื่น ยัดเข้าไปเลย ยัดเข้าไปเลย มื่นพี่น้อง <laughs> ปรุงรสเลยนะครับเนาะเฮาปรุงว่าประมาณเฮามันแซ่บแหละพี่น้อง ตามใจพี่น้องละถ้าพี่น้องอยากให้กินกับพ่อใหญ่ซีที่ ยัดเข้าไปเลยครับ นี่จะออกมาประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เราอยากใส่มือผสมน้ำเลยนะครับเด้อว่ามันมื่น หลังจากเราใส่เต็มแล้วพี่น้อง ขัดได้ไม้จิ้มฟันเขาเด้อพี่น้องเด้อ มันค่อยบ่ปูดออก นี่ครับ นี่ครับ จะออกมาประมาณนี้เนาะพี่น้องเด้อ นะครับ ครับ หลังจากเขายัดเสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ จะออกประมาณนี้ครับ ได้สี่ตัว เฮ็ดสี่ตัวพอดีพี่น้อง นี่ จะกินอยู่เลยเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับ มานี่เป็นนึ่งเลยพี่น้อง พี่น้อง หม้อเขาก็ฮ้อนแล้ว นี่ครับ หม้อฮ้อนแล้ว มันนึ่งแล้วพี่น้องเด้อ อีกประมาณ 10 นาทีนะครับเนาะ เรามาเบิ่งกันนะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะพี่น้องเด้อ ครับ ปิดฝาไว้เลย ครับ มานี่ครับ 10 นาทีแล้วมาเบิ่งกันพี่น้อง โอ้ย สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว แล้วครับ ผมออกไปให้พี่น้องเบิ่งแล้วเดี๋ยวเด้อ นี่ครับ ผมออกมาแล้วพี่น้อง หน้าตาเป็นอย่างนี้เป็นอย่างที่นะครับ นี่ เดี๋ยวครับ ขอเวลาอีกแป๊บหนึ่ง แต่งจานแป๊บหนึ่งนะครับเด้อ ครับ หลังจากเอาแต่งจานให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับเนาะ ครับ ปลาหมึกยัดไส้เมนูวันนี้ครับ เป็นไงพี่น้อง งามบ่ครับ เนาะ ไปครับ ไปกินนำกันมาเลย ครับ พ่อใหญ่ซีฝรั่งเศส มื้อนี้มีเมนูนี่แหละครับ ปลาหมึกยัดไส้นะพี่น้องเนาะ ครับ เมื่อกี้ได้กิน ทายไปแล้ว มันกินไปแล้วครับ มันก็งามเลยครับเนาะ มาพี่น้องกินในเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ คือก็พี่น้อง ฝากกัน แม็กซี่เรื่องขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อผู้ติดตามมาพี่ที่ มื้อนี้มากินวิวกันกลมพี่น้องหนาวโต้ลมหนาวหน่อย เปลี่ยนบรรยากาศ เรามากินมันแล้วครับเนาะ ปลาหมึกยัดไส้ เมื่อไปทางไหนเราอากาศมันเป็นยังไงบุ้งเนี่ยครับหนาวหนาว กินกับซอสพริกกับพี่น้องครับแซ่บ